สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราก็มาทำนี่เลยค่ะคนละครึ่งพัดค่ะสำหรับร้านค้าค่ะเพื่อน
สำหรับร้านค้าค่ะเพื่อน
ๆว่างๆค่ะเราก็มาชมต้นไม้นะคะต้นไม้ใบไม้ ค่ะเทศบาลเมืองขอนแก่นค่ะทุกคนคือประดับค่อนข้างสวยมากๆค่ะ นี่คือต้นแบบว่า พลูค่ะเป็นพลูด่างเนาะบางท่านก็จะเรียกว่าต้น เงินไหลมากองทองไหลมาจ้ะคือสวยมากเลยนะ
ทุกคนคือสวยสวย
ค่ะส่งความสุขค่ะและกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้นะคะเพื่อนๆค่ะใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์กันค่ะ ต้นเฟิร์นนะต้นเฟิร์น เฟิร์นก็สวยงามนะคะทุกคนค่ะ ส่งความสุขและกำลังใจนะคะสำหรับเพื่อนๆค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะคะเราก็มาถ่ายแบบว่า วิวค่ะวิวสวยๆต้นไม้สวยๆนะคะต้นพลู ค่ะก็จะเป็นพลูด่างนะคะต้นไม้ประดับนะคะไม้ประดับก็
ไม้มงคล
ค่ะน่าชมมากๆค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นแบบว่า นกน้อยนำโชคนะคะก็จะเป็นนกน้อยนำโชคแบบต้นแคระนะคะ ต้นแคระ สวยมากค่ะ สวยงามค่ะทุกคน นี่ก็จะเป็นต้นแบบว่า
นี่ก็จะเป็น
สวยมากเลยนะต้นนี้สวยมากเราไม่รู้นะว่าชื่อต้นอะไรค่ะ สวยมาก สวยมากๆค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้นะคะก็ประชาชนมาทำแบบ คนละครึ่งพัดค่ะสำหรับร้านค้านะก็ค่อนข้างที่จะเยอะค่ะเยอะมากๆค่ะ เราเองเนี่ยนะก็ใช้เวลาว่างค่ะเพื่อนๆให้เป็นประโยชน์นะคะก็ ถ่ายรูปค่ะ เก็บภาพสวยๆเนาะตามมุมต่างๆค่ะไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ค่ะ นี่เลยสวยมากเลยนะคะ เช้าๆค่ะ ขณะนี้เนาะก็เวลาตรงค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 22 เดือนเพื่อนๆค่ะส่งความสุขให้กับทุกคนกันค่ะ
10นะคะเพื่อนๆ
นี่เลย เกล็ดปลาหมอค่ะ เกล็ดปลาหมอก็สวยมากเลยนะ เกล็ดปลาหมอ นี่เป็นต้นพลับค่ะ ต้นตะโก ต้นพลับนะคะ
สวย
ทุกคนค่ะ ส่งความสุขให้กับเพื่อนๆค่ะ